พูดไม่มีเสียง
อาจยัง สวัสดีค่ะ ไม่เอาอย่างนี้หน้าบ้านต้องลงมาอีก เออ
ปลาหมึกหล่นตัว
ละตอนนี้เรา <laughs> มาส่งพี่สาวอ้าว เรามาส่งพี่สาวไปเรียนจีน
พอแล้วเดี๋ยวนี้ใส่ใส่
ไปเรียนแพทย์
เอามาใส่นี่
ตื่นมาแต่งหน้าตั้งแต่ตีสาม
มาถึงไปแล้วค่ะ ตอนนี้ไปแล้ว มาไม่ทันหาที่จอดรถอยู่ อันนี้ขุดมาจากที่นอน
อ๋อเห็นเครื่องบินด้วยอ่ะ
อะไรนะคะ
เครื่องบินมันทำท่ายังไง
เครื่องบินมันกระพือปีกไงคะ
ป้าป้าป้าเป้าเครื่องบินอะ
เฮ้ยเน็ตเน็ตเข้าได้แล้ว
ไปไปหาน้าพลอย
อยู่เอออยู่ก็เข้าได้
เดี๋ยวไปดูไปดู พี่พลอยกันดีกว่า
เนี่ย
อันนี้ครับ
พี่พลอยก่อนไปดู
คนนี้แม่คนนี้แม่เจ้าสาวเอ้ยไม่ใช่แม่ในแพทย์นะ
มาพามาสมัครแอร์ค่ะ
แอร์
มาเป็นแอร์โฮสเตส
แม่นักนักศึกษาแพทย์
ไปแล้ว
อันนี้อันนี้เลิมครับเป็นเลิมและแห้ง
ลืมเลย
นี่น้องสาวเราจะไปหกปีนะ
ไม่ได้ถ่ายรูปเขาเลยถ่ายรูปพลอย
อันนี้เพื่อนครับมาด้วยกัน
โยโย
เพื่อน
อันนี้พกเต็นท์มาเอง ไปเลยเดี๋ยวเขาฟังรู้เรื่องไปเร็ว
ชอบหอบของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาฟังรู้เรื่อง
ไม่ชอบหอบของ บอกไม่ต้องหอบไปเยอะ พกมาทำไมเยอะแยะไม่รู้
ทิ้งแม่งไว้เนี่ยแหละต้องเรียกมัน
อย่าเรียกมัน
เออ
อันนี้ครับน้องเราครับ
ร้องไห้อยู่ร้องไห้ร้องไห้
ร้องไห้
เปล่าใช้ขี้ตาเพิ่งตื่น
ไม่คนนี้ไม่ได้ไปนะครับคนนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่คนนี้ครับคนนี้ครับ อ้าวไม่ใช่นู่นคนนู้นครับ เสื้อดำเอ้ยเสื้อเทาครับ
ไปเรียนแพทย์ค่ะ
อันนี้อะไรคะ
เรียนเรียนแพทย์ค่ะ สอบติด
ชื่ออะไรคะ
การ
คนนี้ครับจะไปแล้วครับ จะมีฉากร้องไห้กันไหมครับ อย่าร้องนะครับ
คงไม่ได้ร้องแล้วจะไปแล้วอ่ะ
จะเหลือเหรอ
นี่หน้าบานบานมากเลยอ่ะบานธรรมชาติเลยนะเนี่ย
ขอเดินทาง
พี่ปอบอ่ะ
อ๋อยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อที่นู่น
พี่ปอบทิ้งเลยเหรอ
ดูดูพี่ก๊อฟแม่งทิ้งเพื่อนเลยเว้ยมาด้วยกัน
มึงไปเรียกกันมาเด้
เดี๋ยวพี่ปอบพี่ปอบ
เฮ้ย พี่ไปเรียกมาเนี่ย
เปล่าฟังรู้เรื่อง
ทีหลังอะ บอกว่าอย่าหอมมาเยอะ
ไปนั่งกับตามันอะไปนั่งกับตา
ตาย้ายตาย้ายมานั่งเลย
ไปให้ตากอด
ตาเขา